สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปผลฮานอยสี่นอยของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก่อนจะไปสรุปพี่ใจก็จะมีคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอ แนวทางเสี่ยงโชคเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อนๆจ๋า โอเค ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนจ๋าพี่ใจให้เด่นรวมเนาะอยู่ที่ สี่ ห้า สาม สอง นะคะ พี่ใจก็บอกว่า แปด นะคะ แล้วก็เน้นที่ หนึ่ง กับ สอง บอกให้จับคู่กันเนาะเราก็ไปดูเลยผลนะคะ เฉพาะกิจพี่ใจให้เด่นที่ สี่ กับ สาม นะคะ เพื่อนๆ ผลที่ออกคือ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะคะ เพื่อนๆ สี่ มานะคะ ตัวเจาะตัวกลับนะคะ เพื่อนๆ สี่ มานะคะ แล้วก็มาที่เด่นรวมนะคะ ห้า เก้า ห้า เนาะ ก็ถ้าใครจะใช้เฉพาะเด่นรวมไปจับ พี่ใจก็บอกว่าสามารถที่จะเอาไปไปได้เองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในเด่นเนี่ยมันจะต้องมีเข้าทุกวันนะคะเพื่อน ส่วนพิเศษนะคะ พิเศษพี่ใจให้เด่นที่หนึ่งกับแปดนะคะ แปดกับสามตัวเดียวกันมันมา หก เจ็ด นะคะ หก เจ็ด กับแปด แปด เนาะ แปด แปด ก็เข้านะเพื่อนตัวเจาะด้วยนะคะ เบิ้ลวันนี้แปด แปด มานะคะเพื่อน เข้านะคะ แล้วก็ส่วนปกตินะคะ ส่วนปกติพี่ใจให้เด่นที่ห้ากับสามนะคะ ผลที่ออกคือสอง สาม สี่ แล้วก็แปด สี่นะคะเพื่อน ก็มาที่สามนะคะ ตัว ตัว ตัวที่เน้นให้นะคะ ตัวสามเนาะ สาม สี่ นะคะเพื่อน แต่ว่าไม่ได้เจาะให้เป็นตัวรูดเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นที่หนึ่งกับหกกันเก้า เพราะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็พี่ใจย้ำตลอดนะคะ พี่ใจย้ำตลอดว่าอย่าลืมนะ ระวังสองนะ ระวังสองมาจริงๆค่ะเพื่อนผลออกแปดสองศูนย์นะคะ สองมาตัวเจาะให้ด้วยสีแดงนะคะ สองมานะคะ แล้วก็สี่หกหกมาค่ะเพื่อนสี่หกก็หกมาเนาะ หกสี่นะคะ เข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆ เป็นเข้าตัวกลับเนาะ ก็เท่ากับสองเด้งนะ ให้มาเด่นสาม แต่ว่าเข้าสองเด้งนะเพื่อนๆ เข้าหกกับสองนะคะเพื่อนๆจ้ะ โอเค เราก็ไปต่อของวันที่ยี่สิบเก้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ วันที่ยี่สิบเก้านะคะ วันนี้พี่ใจก็ให้เด่นสี่นอย เจาะเด่นเน้นรอบทุกครั้งนะคะ เด่นก็คือสาม หก หนึ่ง สามกับแปดจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ หก หกก็จะเป็นเก้านะเพื่อนๆ เพราะว่าใน ในที่พี่ใจคิดอีกสูตรหนึ่งมันมีเก้าเนาะนะคะ พี่ใจเขียนให้ดูนะ เพื่อนๆฟังให้จบนะคะ แล้วก็ จะได้เข้าใจว่าตัวเลขตัวไหนตัวเด่นตัวกลับนะคะ เมื่อวานโชคดีเนาะ เข้าทั้งสี่นอยเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี เด้งสองเด้งนะคะ เข้าทั้งสองตัว วันนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่เฉพาะกิจนะคะ สองกับห้า พี่ใจก็ชอบที่ห้านะ พี่ใจชอบที่ห้า เพราะว่าในสูตรทำออกมามันได้ห้านะคะเพื่อนๆ ก็วิ่งรูดไปกลับ แล้วก็มีตัวเจาะไว้ให้นะคะ พี่ใจก็พูดประจำนะคะ เพื่อนๆถ้าใครชอบอันไหนก็ไม่ชอบที่พี่ใจติ๊กให้ก็สามารถที่จะหยิบจะจับ แล้วก็ใช้ในเด่นรวม ไป แต่ละรอบได้เองเลยนะคะเพื่อนตามชอบเนาะ ส่วนพิเศษนะคะพิเศษก็ให้พี่ใจให้เด่นที่ห้ากับหนึ่งนะ อ่าก็อยู่ที่หนึ่งนะคะพี่ใจก็ทำอยู่ที่หนึ่งเนาะ เอ่อความน่าจะเป็นนะเพื่อนๆก็ วิ่งรูดไปกับอ้าวไม่ได้เจาะให้หนึ่งด้วย หนึ่งนะคะ วันนี้วันพระไม่รู้จะเด่นมาไหม นะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่แน่นะศูนย์ก็อาจจะมานะคะเพื่อนๆพอคิดได้อีกศูนย์ศูนย์ แล้วก็พิเศษนะคะพิเศษพี่ใจก็ไอ้ปกติพี่ใจก็ให้เด่นที่หกกับศูนย์นะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ ถ้าใครจะเอาเก้าก็นี่ค่ะตามนี้จากหกเป็นเก้าไปรูดไปนะคะตัวเจาะตัวเด่น นะคะแล้วก็เผลอๆมาด้วยกันค่ะเพื่อนๆหกกับเก้ามันก็บางทีชอบมาด้วยกันเนาะ ส่วน VIP นะคะส่วน VIP พี่ใจให้เด่นที่เจ็ดกับสาม สามกับแปดตัวเดียวกันเนาะพี่ใจก็เขียนไว้ให้ถ้าใครชอบตัวไหนก็ สามารถที่หยิบจับไปได้นะคะ รอบนี้พี่ใจคิด เอ่อ ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่นะพี่ใจจะเจาะที่เด่นนะคะเพื่อนๆ ก็โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันนะคะเจอกันคลิปหน้าก่อนออกไปก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ